ข่าวลือมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆให้ฟังหูไว้หูนะคะ ล่าสุดมันมี account account หนึ่งซึ่งชื่อ account ว่า The Pop Status โดย acc นี้มีผู้ติดตาม สามพัน กว่าแล้วแม่ ล่าสุดค่ะได้มาเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็ม ที วี Video Music Award ที่น้องลิซ่าของเราเคยคว้ารางวัลก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งในนี้แอดต้องบอกก่อนว่ามันเป็นข่าวลือนะคะ ให้เพื่อนๆฟังหูไว้หู แต่ว่าแม่แม่แฟนคลับมีการแชร์โคตรเยอะเลย แล้วก็มีการ retweet มีการ fave นะคะ bookmark เยอะมาก โดยเขาบอกในนี้ค่ะว่า News Camila Cabello Sabrina Carpenter LISA Katy Perry Tyla Normani อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อแสดงที่ เอ็ม ที วี Video Music Award สองพันยี่สิบสี่ ในนิวยอร์กวันที่ สิบ กันยายนนี้ และก็บอกอีกว่า Beyoncé และก็ Dua Lipa เนี่ยได้รับการยืนยันให้เข้าร่วม และก็มีการแปะลิงก์เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ ดังนั้นก็ให้รอจับตามองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องลิซ่าก็ยังปักหลักอยู่ที่อเมริกา แล้วล่าสุดนี้ก็เพิ่งลงคลิปวิดีโอค่ะที่น้องลิซ่ารับฟังเพลงของตัวเอง Rockstar ที่เปิดผ่านสถานีวิทยุ Kiss เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด ซึ่งก็เป็นสถานีวิทยุคุณโจโจ้ไรนั่นเองนะคะที่เคยสัมภาษณ์น้องลิซ่าซึ่งมันทำให้ได้เห็นว่าอ่าน้องลิซ่าอยู่อเมริกาจริงๆค่ะ แล้วก็ลงคลิปกับน้องแชร์เนี่ยก็อยู่เบเวอรี่ฮิลส์อเมริกา สถานีวิทยุนี้มันก็เผยแพร่แค่อเมริกาใช่ไหมคะ ดังนั้นให้รอจับตามองได้เลยค่ะ ปักหมุดไว้เลยเขาบอกว่าตรงกับวันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แต่เขาก็บอกว่าอยู่ระหว่างการเจรจานะคะสำหรับตัวน้องลิซ่าของเรา เฮ้ยแม่แม่แฟนคลับน้องลิซ่าก็คือบอกว่าเชื่อไปแล้วจ้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you.